ขอใส่ถุงน่องแป๊บหนึ่ง เราไม่อยากเดินเข้าตรงนั้นไง ย่อ ไม่ใส่ ได้เหรอ เนี่ย กล้องที่ กล้องกล้องที่เป็นไม่ได้ที่เป็นถ่าย โอ้ย แรงมาก แรงเนาะ แรงไม่ไหว ช่วยไม่ทันละ
โอ้คุณสิเรียมนี่ยังสวยเหมือนเดิมนะครับนี่ยอดเยี่ยมมากเลยสวยยิ้มหวาน <laughs> สวยมากเลยครับคุณสิเรียม
รายการอะไรคะเนี่ย
อ๋อ YouTube ช่อง Sisaket Channel ครับ
โอ้โหทันสมัยมาก
อืมสุดยอด ยิ้มหวานยิ้มสวยมากๆครับ
นั่งอยู่ก่อน นั่งเป็น นั่งเป็นแบบ